สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 21 มิถุนายน ถึง 22 กรกฎาคม นี่เป็นพยากรณ์สำหรับเดือนสิงหาคม 2560 หรือว่าปี 2017 ค่ะ ชาวราศีกรกฎเดือนนี้นะคะ ได้รับผลกระทบจากทั้งจันทรุปราคา แล้วก็สุริยุปราคานะคะ ในวันที่ 7 เนี่ยมีจันทรุปราคา หรือว่า Lunar Eclipse นะคะ ในเรือนที่ 8 ก็คือ คุณจะมีการต้องการการเปลี่ยนแปลงอะค่ะ เกี่ยวข้องกับการเงินโดยตรงสำหรับราศีกรกฎเดือนนี้นะคะ มีความเด่นทีเดียวในเรื่องของการเงิน ชาวราศีกรกฎปกติแล้วเนี่ย เป็นราศีที่จัดการการเงินเก่งอยู่แล้วอะนะคะ คุณจะมีเซนส์ดีด้วยค่ะในช่วงนี้ วันที่ 13 นะคะ ดาวพุธจะเดินถอยหลังไปอยู่ในเรือนที่ 3 ช่วงนี้แนะนำว่าอย่าเซ็นสัญญาอะไรที่สำคัญสำคัญนะคะ ถ้าอยากจะทำเนี่ยก็ทำก่อนวันที่ 13 หรือว่าหลังจากวันที่ 6 กันยายนไปแล้วนะคะ จะมีความเป็นไปได้ดีมากกว่า ในเดือนนี้มีเรื่องเด่นๆในเรื่องของการเรียน การสอบ หรือว่างานเขียนนะคะ ถ้าคิดอยากจะทำอะไรในช่วงนี้ ก็แนะนำให้ทำเลยค่ะ ในวันที่ 21 นะคะ ก็จะมีสุริยุปราคาหรือว่า Solar Eclipse นะคะ คุณจะมีช่องทางการหาเงินแบบใหม่ๆ คุณอาจจะค้นพบนะคะ ความสามารถของคุณที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าคุณสามารถทำได้ อาจจะมีการเปิดเพจใหม่ๆนะคะ เขียนอะไรสักอย่างหนึ่งที่คุณถนัด แล้วก็มีคนตามกดไลค์กดแชร์ คุณจะมีช่องทางการหาเงิน ในช่วงนี้นะคะ ช่วงปลายเดือนคุณมีโอกาสพบกับคนใหม่ๆที่น่าสนใจ คุณอาจจะได้ของขวัญ หรือว่าคุณได้เงินมาแล้วคุณซื้อของขวัญให้ตัวเอง อันนี้ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะคะ มาดูในส่วนของไพ่ทาโร่ค่ะ ใบแรกนะคะ The Fool คนพเนจรนะคะ ใบที่2เป็น The Star ดวงดาวค่ะ ใบที่3 Six of Pentacles 6 เหรียญ ใบที่4 The Empress พระราชินี ใบที่5 Two of Pentacles 2 เหรียญค่ะ Knight of Wands เป็นอัศวินถือคทานะคะ The Emperor ว้าว ไพ่พระราชา มาคู่กับพระราชินีเลยนะคะ ใบถัดไปเป็น Ace of Wands นะคะ 1 คทา ใบถัดไปเป็น Ten of Wands นะคะ แล้วก็เป็น Eight of Pentacles ไพ่8เหรียญค่ะ ไพ่ The Fool เริ่มต้นมาเลยนะคะ คุณจะมีการเริ่มต้นใหม่ค่ะ คุณมีโอกาสเข้ามา อย่างที่พูดไปเมื่อกี้นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยค่ะ The Fool เข้ามา คุณมีการเริ่มต้น คุณมีการเปลี่ยนแปลง คุณพร้อมที่จะเปิดเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะ ไพ่ The Fool เข้ามาแล้ว ตามด้วยไพ่ The Star เนี่ยนะคะ มันแสดงให้เห็นถึงคุณมีความเชื่อ คุณมองโลกในแง่ดี คุณมีความพึงพอใจในชีวิตของคุณโดยทั่วไปนะคะ ตามมาด้วยไพ่ Six of Coins เนี่ยก็คือ คุณมีความเปลี่ยนแปลงนะคะ คุณอาจจะได้เข้าไปช่วยเหลือคนอื่น นะคะ Six of Coins แต่ว่าการช่วยเหลือเนี้ย ไม่ได้เป็นการไปช่วยเหลือธรรมดาธรรมดา คุณจะมีผลตอบแทนกลับมาด้วยหรืออย่างน้อยๆคุณก็หวังว่าคุณจะมีผลตอบแทน ไพ่ใบต่อไปเนี่ยค่ะ เป็นไพ่ The Empress นะคะ ไพ่ The Empress ขึ้นมาหมายถึงว่าคุณมีความสมบูรณ์พูนสุข นะคะ คุณมีเพียบ เพียบพร้อมเลยค่ะ เป็นไพ่พระราชินี ถ้าสำหรับชาวราศีกรกฎท่านไหนที่วางแผน อยากจะ มีน้องช่วงนี้นะคะ ตั้งครรภ์มีโอกาสแล้วค่ะ เป็นโอกาสที่ดีเลยทีเดียวนะคะ ไพ่ใบถัดไปเนี่ยค่ะ มีไพ่สองเหรียญเข้ามานะคะ Two of Pentacles สองเหรียญเนี่ยค่ะ แสดงให้เห็นว่าคุณมีทางเลือกอะค่ะ ทางเลือกสองทาง ไม่ว่าจะเป็น เรื่องของที่ทำงาน หรือคนรัก คุณมี ให้เข้ามาเลือกนะคะ เป็นไปได้อีกเหมือนกันค่ะว่า มีคนเข้ามาสองคนนะคะ พลังงานเป็นแบบนี้ค่ะ คนหนึ่งเป็น หนุ่มเลย หนุ่มหล่อเจ้าเสน่ห์นะคะ เป็นคน อาจจะใจร้อนเจ้าชู้นะคะ คนนี้ เด็กๆกว่านะคะ หรือไม่ก็เป็นคนที่มั่นคงเนี่ยค่ะไพ่พระราชาเข้ามา คนนี้อาจจะเป็นคนที่ แม้เป็นคนมีสีก็เป็นไปได้นะคะ หรือเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ มีความมั่นคงทางการเงิน หน้าที่การงาน คุณเลือกได้แล้วค่ะ สองคน คุณเลือกคนไหน หล่อเร้าใจ เด็กๆ หรือว่ามั่นคง สามารถที่จะช่วยเหลือคุณ ในทางเรื่องการเงินการงาน support คุณได้ทุกอย่างนะคะ แล้วแต่คุณจะเลือกเลยค่ะ ไพ่ใบถัดมานะคะเป็น Ace of Wands อันนี้ก็คือการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆเหมือนกันเป็นโชคดี เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไปอะค่ะ ไพ่เริ่มต้นใหม่ของคุณมีมาตลอดเลยนะคะตั้งแต่ใบแรกเป็น The Fool ด้วยเป็น Ace of Wands ด้วยนะคะ ก็คือ คุณจะได้เริ่มต้นใหม่มีความสมบูรณ์พูนสุขมีความเป็นไปได้ว่าคุณกำลังจะมีน้องด้วยนะคะ ถ้าใครที่คาดหวังว่าจะมีช่วงนี้ก็คือเป็นเวลาที่ดีแต่ถ้าใครที่ยังไม่อยากมีช่วงนี้อาจจะต้องระวังนิดนึงนะคะเพราะว่า คุณมีตัวเลือกสองคนนะคะ อาจจะเป็นที่ว่ากับใครคนไหนคนหนึ่ง ในสองคนนี้ เลือกให้ดีๆนะคะ มีความเป็นไปได้มีโอกาสที่ดีสำหรับคุณเลยทีเดียว ไพ่10คทาถัดไปเนี่ยนะคะ แสดงถึง คุณอาจจะมีอุปสรรคหรือคุณต้องทำงานหนักนิดนึงนะคะ หรือคิดมากนิดนึงเลือกหนักนิดนึงกว่าที่คุณจะผ่านพ้นไปได้ในขั้นตอนสุดท้ายซึ่ง เป็น Ace of Pentacles ก็คือหลังจากที่คุณผ่านการทำงานหนัก ไปแล้ว คุณจะได้ผลตอบแทนเนี่ยค่ะมี8เหรียญเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ก่อนจะเป็นช่วงที่มีความสุขแบบ happily ever after นะคะก็อาจจะต้องหนักใจนิดนึงนะคะในการเลือกในการคิดทำอะไรดีๆนะคะคุณมีทางเลือกเริ่มต้นใหม่ เพราะฉะนั้นก็เลือกดีๆนะคะ จักรวาลเข้าข้างคุณคุณจะได้พบคนใหม่คุณจะได้ของขวัญที่แน่ๆเลยเนี่ยคุณอาจจะ ได้เงินนะคะ มีโชคลาภจากคนรักที่พามาให้คุณด้วยนะคะ มีความสุขมากๆนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎเดือนนี้แล้วพบกันใหม่เดือนหน้าขอบคุณมากค่ะ